เิดร้านร้า <c> น <oughs> ม,ม่ได้ออกเลยนะเ็นนี่นีกำลังทำงานมากี่อนะส,นะสี่กำลังทำงานของเมื่อตั้งเรียนเรียนเสร็จแล้วก็นี่เรียน ผมไปเดินมาลองเรียนของให้ดูอืออืออันอือ

이게 뭐예요? 그래서 예. 이게 문제인가?

ลูกหมาออกมาด้วยวันนี้ลูกหมาแ้หมาไม่ยอมนอน này họ mới đưa đấy họ đưa này đi, họ nói gì này đi. <cười> <cười> <cười>

không bao giờ đi ăn thịt chúng ta